ครับผมโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับได้ประเมินครับว่าหากสถานการณ์ทางการเมืองยังคงยืดเยื้อนะครับถึงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ก็จะฉุดอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจให้ต่ำลงกว่าร้อยละ 3ครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ประเมินว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้หากยังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ภายในไตรมาสที่ 3 ก็มีโอกาสขยายตัวต่ำกว่าปีที่ผ่านมา โดยคาดว่าจะอยู่ที่ร้อยละ 2.9 ภาพรวมเศรษฐกิจไทยของไตรมาสแรกยังคงซบเซาอย่างต่อเนื่องจากไตรมาสที่ 4 ปีที่ผ่านมา เนื่องจากเศรษฐกิจชะลอตัวลงและสถานการณ์ทางการเมืองที่ยังคงยืดเยื้อ โดยต้องติดตามการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ในวันที่ 12 มีนาคมนี้ว่าจะปรับลดประมาณการผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP และการส่งออกในปีนี้ลดลงหรือไม่ สำหรับเศรษฐกิจไทยในเดือนมกราคมนั้นหดตัวอย่างต่อเนื่องจากเดือนธันวาคมปี 2556 มาอยู่ที่ร้อยละ 1.5 ตามภาวะการส่งออกที่หดตัว โดยเฉพาะการส่งออกรถยนต์ในภูมิภาคอาเซียนและออสเตรเลียที่ต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้ เช่นเดียวกับการส่งออกสินค้าประมงและเกษตรแปรรูปที่ยังคงเผชิญกับโรคระบาดในกุ้ง รวมถึงสินค้าข้าวและยางพาราที่ลดลง ขณะที่การนำส่วนการนำเข้าหดตัวลงร้อยละ 12.9 จากช่วงเดียวกันของปีก่อนตามการบริโภคที่ชะลอตัวลง โดยหากการนำเข้าหดตัวต่อเนื่องเป็นเวลานานก็จะเป็นเครื่องชี้วัดที่ไม่ดีต่อเศรษฐกิจของไทย